เกิดอุบัติเหตุครับอยู่บ้านป่าข่าชุมชนนะครับรถชนกันนะครับ คู่กรณีสีขาวนั่น เอาเขารถมาแก่เอาไปแล้วนะครับ นี่นี่มีขั้นนี้ยังเอาไปบ่ทันได้ครับ นี่ครับ แลนเขาสุบเขามาเฮือนเลยนะครับเนี่ยเบิ้ง รถสุบเขาเฮือนเลยครับเฮือนย่ายแหล่บ้านป่าข่าชุมชนครับเนี่ย รถยังเอาออกบ่ทันได้ครับ เจ็บครับขั้นสีขาวเก็บเจ็บครับรถคันนี้มาแต่สุรินทร์ท่าศรีสะเกษครับ ได้ข่าวว่าสีขาวรถของอำเภอโพธิ์ไทรเฮานะครับ เบิ้งครับเบิ้ง มาเบิ้งทางในเฮือนเพิ่นครับนี่ครัวพังเบิดเลยนะครับ เบิ้งครับเนี่ย นี่ ตู้แช่เย็นแล้วก็มุนเบิดครับ เบิ้งหัวรถก็หยอครับ เบิ้งเนี่ย โอ้ย คนเจ็บครับ เอาไปโรงพยาบาลแล้วนะครับ เฮือนย่ายแหล่ครับป่าข่าชุมชนครับ พี่น้องพิกัดเนี่ย ดีแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนครับเช้านี่เพิ่นออกหน้าหาเห็ด